สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังพล นิกร กิมหงวนกันค่ะ พล นิกร กิมหงวนตอนผู้พิชิตเมีย ไปฟังกันเลยนะคะ บ้านพัชราภรณ์ นาฬิกาเรือนใหญ่ในห้องโถงชั้นล่างบอกเวลา 18:55 น.คนใช้ชายหญิงเกือบ10 คนยืนออกันอยู่ที่ประตูห้องโถงด้านหน้าตัวตึกทุกคนมีสีหน้าแสดงความวิตกเป็นทุกข์ด้วยเกรงว่านายสาวของตนจะยิงตัวตายก่อนที่พวกคณะสี่สหายจะมาถึงบ้าน ละม่อมสาวใช้เก่าแก่ของเจ้าคุณประสิทธิ์มีท่าทางกระสับกระส่ายตลอดเวลา หล่อนมองดูนาฬิกาเรือนใหญ่แล้วกล่าวกับเพื่อนคนใช้ว่า อีก5 นาทีเท่านั้นคุณหญิงทั้ง4 คนก็จะฆ่าตัวตาย เจ้าประคุณเอ้ยขอให้พวกคุณผู้ชายมาทันเวลาเถอะ คนใช้คนหนึ่งกล่าวขึ้นว่า ฉันคิดว่ามาทันหน้าพี่ม่อม แกรู้ได้อย่างไร ละม่อมถาม นายมั่นหัวเราะเบาๆ ตามธรรมดานางเอกหรือพระเอกไม่ตายหรอกพี่ม่อม นั่นไงฉันว่าแล้วรถเลี้ยวเข้าประตูบ้านมาแล้ว ละม่อมกับพวกคนใช้ชายหญิงต่างเฮโลกันออกไปจากห้อง คาดิแลกเก๋งคลานเอื่อยๆตรงมาหยุดหน้าบันไดตึกพอดีซึ่งพลพัชราภรณ์ทำหน้าที่เป็นคนขับ เจ้าคุณประสิทธิ์กับคุณหญิงวาดพร้อมด้วยสี่สหายและเจ้าแห้วต่างพากันลงจากรถในเวลาเดียวกันนั่นเองเจ้าคุณปัจจนึกก็ออกมาจากห้องโถงอย่างร้อนรน คุณหญิงวาดร้องถามเจ้าคุณปัจจนึกทันที แม่สี่คนตายแล้วหรือยังคะเจ้าคุณ จวนแล้วครับคุณหญิงเร็วๆหน่อยครับเกือบทุ่มแล้วโชคดีเหลือเกินที่เจ้าคุณกับคุณหญิงพาไอ้ลิงสี่ตัวกลับมาบ้านได้ทันเวลา ทุกคนเดินขึ้นมาบนตึกอาเสี่ยยิ้มให้เจ้าคุณปัจจนึกแล้วกล่าวถาม เมียของพวกเราอยู่ที่ไหนล่ะครับ อยู่ข้างบนทั้งสี่คนมีปืนพกคนละกระบอกรวมกันอยู่ในห้องแก รีบขึ้นไปเถอะถ้ามันจะเอาจริงโว้ยเขานัดกันตายหมู่ นิกรร้องไห้โฮ ทุกคนพากันมองดูนายจอมทะเลนเป็นตาเดียว พลยกมือตบหลังเพื่อนเกลอของเขาเป็นเชิงปลอบโยน ร้องไห้ทำไมวะเชื่อเถอะหน้าอย่างไรก็ไม่ตาย นิกรสะอื้นพลางพูดพลาง ก็นั่นนะสิกันถึงร้องไห้ไปโว้ยพวกเรา ด็อกเตอร์ดิเลกกล่าวกับเสี่ยหงวนว่า ยูช่วยปลอบประพาหน่อยนะว่ากันมาแล้ว กันไม่มีเวลาสำหรับใคร กันจะไปห้องวิทยาศาสตร์และรีบสร้างดาวเทียม ปล่อยขึ้นสู่อวกาศก่อน2 ยามคืนนี้ เจ้าแห้วหัวเราะหึหึ รับประทานทำไมถึงสร้างเร็วนักล่ะครับคุณหมอ ด็อกเตอร์ดิเลกทำตาโต มือฉันไอแล้วการสร้างดาวเทียมเป็นเรื่องขี้ผง ครั้นแล้วทุกคนก็พากันเข้าไปในห้องโถง เจ้าคุณปัจจนึกเดินนำหน้าเจ้าคุณประสิทธิ์ คุณหญิงวาดและสีสหายกับเจ้าแห้วขึ้นบันไดไปชั้นบนของตัวตึกอย่างรีบร้อน ทุกคนตรงมาหยุดยืนหน้าห้องนอนของเสี่ยหงวน เจ้าคุณปัจจนึกยกมือเคาะประตูห้องติดๆกันหลายที เปิดประตูโว้ยพวกผัวของพวกแกกลับมาบ้านแล้ว เสียงนาฬิกาในห้องโถงชั้นล่างดังกังวาน7 ครั้ง คุณหญิงว่าตกใจหน้าซีดเผือด เร็วช่วยกันพังประตูห้องเข้าไปเถอะ อีหนู4 คนที่อยู่ในห้องอย่าเพิ่งยิงตัวตายนะโว้ย ทันใดนั้นเองเสียงปืนพกก็ดังขึ้นติดๆกันรวม4 นัด คุณหญิงวาดเป็นลมล้มตึงสิ้นสติสมปดี เจ้าคุณประสิทธิ์รีบทรุดตัวนั่งแล้วกล่าวกับสีสหายอย่างละล่ำละลัก พังประตูเข้าไปสิโว้ย สี่สหายต่างมองดูหน้ากันด้วยความตกใจ ครั้นแล้วทั้ง4 คนก็ช่วยกันพังประตูห้องนอนของเสี่ยหงวน สักครู่หนึ่งกลอนข้างในก็หลุดออก เมื่อสี่สหายพร้อมใจกันวิ่งเข้าหาบานประตู และใช้ไหล่กระแทกบานประตูก็เปิดพรัวออก ทั้ง4 คนเสียหลักวิ่งถลาเข้าไปในห้อง เจ้าคุณปัจจนึกรีบตามเข้ามา นันทานวลละออ ประภาและประไพ นอนเรียงกันอยู่กลางห้องในท่าทางหงาย และหลับตาพริ้ม ทุกคนถือปืนพกอยู่ในมือข้างขวา คณะสี่สหายจ้องมองดูเมียของตนอย่างตื่นตื่น นิกรยิ้มออกมาได้ เขากล่าวขึ้นด้วยเสียงหัวเราะว่า เมียเรามีวิธียิงตัวตายแบบเทคนิค หารูกระสุนไม่พบ แน่พี่นันยิ้มแล้ว นันทาทำตาหยิบหยิบหยุดยิ้มทันที อาเซียกิมหวนก้มตัวลงยกมือขวาจี้เอวนวลละออค่อนข้างแรง นวลละออขี้จักกะจี้ก็ดิ้นรนแล้วหัวเราะลั่น อย่าอย่าเล่น เฮียนี่บ้าจริง แล้วหล่อนก็พรวดพราดลุกขึ้นยืน นิกรผิวปากเบาๆ ก้มลงยกมือจับคางเมียรักของเขา เมียจ๋าอย่าเพิ่งตายเลย เอาไว้ตายพร้อมๆกันดีกว่า ประภัยพูดกับนิกรทั้งๆที่หลับตาพริ้ม ไม่รู้เขาตายแล้วอย่ามาพูดอะไรกับเขานะ นิกรหัวเราะ ลุกขึ้นหน้าภัยนอนลงไปได้ไม่ลุกขึ้นนะ ว้ายอย่าเล่นนะ ประภัยเอตโลลั่นแล้วรีบลุกขึ้นยืน พลประคองนันทาเมียรักของเขาให้ลุกขึ้นยืนคงเหลือประภาคนเดียวที่นอนอยู่กลางห้อง ขณะนั้นเจ้าคุณประสิทธิ์ได้ประคองคุณหญิงวาดของท่านเดินเข้ามาในห้อง พอแลเห็นประภาคุณหญิงวาดก็กล่าวขึ้นทันที เขาเลิกเล่นกันแล้วโว้ยยายพาลุกขึ้นเสียทีสิ ประภาลืมตาโพลงถือปืนพกคู่มือลุกขึ้นยืนแล้วยิ้มเอียงอายดิเลกละคะ เจ้าคุณประสิทธิ์ตอบแทนคุณหญิงวาด อยู่ในห้องวิทยาศาสตร์เห็นบอกว่าจะรีบสร้างดาวเทียมปล่อยขึ้นไปแข่งกับสปุกนิกของรัสเซียในคืนวันนี้ กิมหงวนยกมือขวาประคองกอดภรรยายอดรักของเขาแล้วกล่าวกับทุกคนว่า ประทานโทษครับท่านสุภาพบุรุษและสตรีทั้งหลายนี่เป็นห้องนอนส่วนตัวของผม ผมต้องการอยู่กับเมียผมโดยเฉพาะจากกันไปตั้ง15 วันแล้วครับโปรดเห็นใจผมบ้าง นวลละออยกกำปั้นทุบอาเซีย3ทีติดติดกันเสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงดังขึ้น พลพัชราภรณ์จูงมือนันทาออกไปจากห้องนอนของเสียงวน เขาพาหล่อนมายืนที่ราวลูกกงหลังตึกแล้วสวมกอดนันทาด้วยความรัก นันจ๋าสำหรับพี่น่ะไม่มีอะไรหรอกเห็นไอ้สามคนมันบ้าก็เลยบ้าไปตามมันด้วย ความจริงคิดถึงนันแทบตายใจจะขาดเชียวทูลหัว นิกรจูงมือประภัยออกมาจากห้อง ภัยจ๋าไหนๆพี่ก็กลับมารับขวัญแล้วอย่าร้องไห้เลยคนดีไปนอนคุยกันที่ห้องเราเถอะพี่จะเกาหลังให้ พลกับนิกรต่างยิ้มให้กันและแล้วต่างก็พาเมียรักของตนไปห้องนอน เจ้าคุณปัจจนึกเดินนำหน้าเจ้าคุณประสิทธิ์คุณหญิงวาดและประภาออกมาจากห้องเจ้าคุณปัจจนึกกล่าวกับลูกสาวคนโตของท่านว่า ไปลงไปหาดิเรกที่ห้องวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้เลิกข่มขู่ผัวเสียทีนะถ้ายังนิยมระบบซ้อมไอ้สี่คนก็จะหนีไปจากบ้านอีกและคงจะเตลิดเปิดเปิงไปเลย ประภายิ้มเล็กน้อยค่ะพวกเราตกลงกันแล้วค่ะว่าต่อไปนี้เราจะเคารพผัว จะยอมตกเป็นเบี้ยล่างของผัวตลอดไป เออดีมากลูกรักของพ่อเป็นผู้หญิงอย่าพยายามเป็นเบี้ยบนผัวเป็นอันขาด ประภาเดินไปจากที่นั่นท่านผู้ใหญ่ทั้งสามต่างยิ้มให้กัน หมดเรื่องกันทีนะเรา เจ้าคุณประสิทธิ์กล่าวกับเจ้าคุณปัจจนึก ยังครับยังไม่หมดผมจะต้องแก้แค้นไอ้สี่คนนี่เสียก่อนโดยวิธีหนามยอกเอาหนามบงเจ็บใจนักมันทำให้ผมกับอีหนูทั้งสี่คนอ่อนเพลียไปหมดเหมือนกับเป็นอหิวา คุณหญิงวาดหัวเราะลั่น เจ้าคุณจะแก้แค้นหรือคะ ครับผมเจ็บใจนักดิเรกมันไม่น่าจะทำพ่อตาเลยแกงไก่ของมันทำให้ผมนอนแบบทั้งลงทั้งรากแม่สี่คนก็พลอยแย่ไปตามกัน เจ้าคุณประสิทธิ์หัวเราะ เจ้าคุณจะแก้แค้นก็ตามใจแต่เจ้าพลกับเจ้ากรและเจ้าหงวนไม่ใช่ตัวการนี่นาเอาดิเรกคนเดียวสิครับ งั้นหรือครับถ้าเช่นนั้นผมจะเล่นงานเจ้าดิเรกคนเดียวผมเตรียมสลอดไว้แล้วประเดี๋ยวผมจะสมคบกับนางม่อมแก้แค้นดิเรกให้ได้การสนทนาสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ท่านผู้ใหญ่ทั้งสามพากันเดินผ่านเฉลียงหลังเจ้าคุณปัจจนึกเลี่ยงลงบันไดไปข้างล่าง บ้านพัชราภรณ์สว่างไสวด้วยแสงไฟฟ้า เจ้าคุณปัจจนึกเดินตามหาละม่อมจนทั่วตึกในที่สุดท่านก็พบละม่อมยืนรีดเสื้อผ้าอยู่ในห้องห้องหนึ่ง เจ้าคุณยิ้มแป้นเดินเข้ามาหาแล้วกล่าวกับละม่อมเบาๆม่อมโว้ยเอ็งอยากได้เงินใช้บ้างไหม สาวใช้ยิ้มอายอาย ท่านอย่ามายุ่งกับม่อมเลยค่ะม่อมไม่สวยไม่งามหรอกค่ะ เจ้าคุณปัจจนึกกลืนน้ำลายเอื้อก พุทโธอีเวนเอ้ยข้าน่ะเตะปี๊บไม่ดังแล้วเป่าขี้เถ้าก็ไม่ฟุ้งข้าไม่ได้จีบเองเข้าใจไหมที่ถามว่าอยากได้เงินใช้ไหมน่ะหมายความว่าข้าจะวานให้เองทำอะไรสักหน่อย ละม่อมหัวเราะหน้าเป็นได้ค่ะท่านจะให้ม่อมทำอะไรล่ะคะ เจ้าคุณปัจจนึกล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบห่อกระดาษห่อหนึ่งออกมา เก็บสลอดไว้เองคอยสังเกตดูว่าถ้าดิเรกมันนั่งคุยกับข้า2 ต่อ 2เองรีบจัดน้ำส้มไป2แก้วแก้วหนึ่งมีน้ำส้มเต็มแก้วอีกแก้วมีน้ำส้มเพียงครึ่งแก้วและแก้วนั้นเองเอาสลอดใส่ลงไปด้วยเข้าใจไหมล่ะเวลายกไปตั้งที่โต๊ะเองต้องหันแก้วไม่ได้ใส่สลอดมาทางข้าถ้าเองทำได้สำเร็จพรุ่งนี้ข้าให้เอง1,000 บาท จริงๆหรือคะละม่อมถามด้วยความตื่นเต้นยินดีเออข้าให้จริงๆต้องทำให้ได้ตามที่สั่งนะ ค่ะม่อมรับรองค่ะ เจ้าคุณปัจจนึกเดินออกไปจากห้องนั้นด้วยความดีใจ พอเข้ามาในห้องโถงท่านก็แลเห็นด็อกเตอร์ดิเรกกับประภายืนสนทนากันอยู่ข้างเครื่องโทรภาพด็อกเตอร์ดิเรกกล่าวกับพ่อตาของเขาทันที คุณพ่อครับผมกับพาปรองดองกันแล้วครับต่อไปนี้เราจะไม่มีวันบาดหมางกันอีกเลย เจ้าคุณปัจจนึกเดินเข้ามาหา พ่อดีใจด้วยดิเรก พ่อมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของพ่ออยากจะปรึกษาหารือกับแกสักหน่อยอ้าวคือว่า แล้วท่านก็หันมาทางลูกสาวคนโตของท่าน พ่ออยากจะพูดกับดิเรกโดยเฉพาะ ประภายิ้มอ่อนหวานแล้วกล่าวกับสามีของหล่อน พาจะขึ้นไปพักผ่อนนะคะออไร ประภาพาตัวเดินขึ้นบันไดไปชั้นบนเจ้าคุณปัจจนึกกับด็อกเตอร์ดิเรกพากันไปนั่งบนโซฟาตัวเดียวกันเบื้องหน้าโซฟานั้นมีโต๊ะสี่เหลี่ยมตั้งอยู่ คุณพ่อเป็นอะไรไปล่ะครับ ดิเรกถามอย่างสนใจ พ่อรู้สึกว่าหมู่นี้พ่อนอนไม่ค่อยหลับและท้องผูก ละม่อมโผล่หน้าเมียงมองอยู่นอกประตูเจ้าคุณปัจจนึกแลเห็นเข้าก็พยักพเยิบกับสาวใช้เป็นความหมายด็อกเตอร์ดิเรกกล่าวกับพ่อตาของเขาว่า เห็นจะไม่มีอะไรหรอกครับคุณพ่อคนที่มีอายุในวัยชราก็มักจะนอนน้อยหรือนอนไม่ใคร่หลับเรื่องท้องผูกแก้ง่ายครับคุณพ่อต้องทานผลไม้และนมสดให้มาก เห็นจะจริงปีนี้พ่อรู้สึกว่าพ่อร่วงโรยไปมาก นั่นนะสิครับถ้าอย่างไรคุณพ่อควรจะทำพินัยกรรมไว้ให้เรียบร้อย ท่านเจ้าคุณกลืนน้ำลายเอื้อก หมายความว่าพ่อล้มเจ็บแกจะปล่อยให้ตายอย่างนั้นหรือ ดิเรกหัวเราะ ละม่อมถือถาดเงินใส่แก้วน้ำผลส้มคั้นเดินเข้ามาวางลงบนโต๊ะแก้วที่อยู่ทางด้านเจ้าคุณปัจจนึกมีน้ำผลส้มเกือบเต็มแต่ทางด้านด็อกเตอร์ดิเรกมีเพียงครึ่งแก้วพอละม่อมเดินไปจากที่นั่นเจ้าคุณปัจจนึกก็ยกแก้วน้ำส้มขึ้นดื่มประมาณครึ่งแก้วแล้ววางไว้ในถาดตามเดิม ท่านเจ้าคุณเอื้อมมือเปิดกล่องซิก้าบนโต๊ะหยิบขึ้นมาจุดสูบมวนหนึ่งระหว่างที่ท่านจุดซิก้าด็อกเตอร์ดิเรกได้ใช้ความว่องไว สับเปลี่ยนแก้วน้ำส้มทันที เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวกับนายแพทย์หนุ่ม ดื่มน้ำส้มเสียหน่อยสิดิเรก นายแพทย์หนุ่มยกแก้วน้ำส้มขึ้นมาถือไว้ ผมจะดื่มให้พรคุณพ่อ เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คว้าแก้วน้ำส้มที่มีสลอดยกขึ้นมาชนแก้วกับดิเรกทันทีลูกเขยกับพ่อตาต่างดื่มน้ำส้มจนหมดแก้ว ขอให้คุณพ่อมีความสุขความเจริญมีสุขภาพสมบูรณ์ดีนะครับ เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะกากฮ่าฮ่าฮ่าไอหมอโว้ยพรของแกฉันไม่ปรารถนาหรอกรู้ไว้เถอะว่าบัดนี้ฉันได้แก้แค้นแกสำเร็จแล้วแก้วน้ำส้มที่แกดื่มเข้าไปน่ะพ่อสั่งให้ละม่อมเอาสลอดใส่ลงไปด้วยฮ่าฮ่าฮ่าประเดี๋ยวเธอได้รู้ดีรู้ชั่วกัน ด็อกเตอร์ดิเรกยิ้มแป้น sorry ผมเสียใจที่จะเรียนให้ทราบว่าขณะที่คุณพ่อจุดซิการ์สูบผมได้ถือโอกาสสลับเปลี่ยนแก้วกับคุณพ่อครับเป็นอันว่าทุกขโตทุกขฐานังโอ้ยเจ้าคุณร้องเสียงหลงจริงๆหรือโว้ยอะไร อ๋อยกูตายแน่เมื่อกลางวันนี้ก็ถึงกับคลานออกจากห้องส้วมทีหนึ่งแล้ว ทันใดนั้นเองประไพก็วิ่งกระหืดกระหอบลงบันไดมาอย่างร้อนรน หล่อนหยุดยืนที่ชั้นพักบันไดแล้วร้องบอกเจ้าคุณปัจจนึก คุณพ่ออาเสียซ้อมคุณนวลแย่แล้วค่ะขึ้นไปห้ามหน่อยสิคะ เจ้าคุณปัจจนึกกับด็อกเตอร์ดิเรกต่างผุดลุกขึ้นพร้อมๆกันแล้ววิ่งแข่งกันขึ้นบันไดไปชั้นบน ที่หน้าห้องกิมหงวนเจ้าคุณประสิทธิ์คุณหญิงวาดพร้อมด้วยพล นันทานิกรและประภายืนออกันอยู่เมื่อเจ้าคุณปัจจนึกกับด็อกเตอร์ดิเรกและประไพวิ่งเข้ามารวมกลุ่มเจ้าคุณประสิทธิ์ก็กล่าวกับเจ้าคุณปัจจนึกว่า ไอ้หงวนเลวมากซ้อมเมียและขู่ไม่ให้ใครเข้าไปในห้องของมัน เสียงกิมหงวนเอตโรลั่น คนอื่นไม่ใช่ธุระโว้ยใครเข้ามาพ่อยิงแหลกไปเลยทีหลังจะซ้อมผัวข่มขู่ผัวอีกไหมนี่แน่ฉันยอมให้เธอข่มขู่มานานหลายปีแล้วนี่แน่จองหองนักที่เขาไม่สู้ก็เพราะไม่อยากจะข่มเหงผู้หญิงต่อไปนี้ฉันจะไม่ยอมเป็นลูกไล่เธออีกแล้ว เสียงดังโครมครามดังลั่นห้องแล้วก็มีเสียงนวลละออร้องขอความช่วยเหลือ ว้ายตายแล้วช่วยด้วยเฮียขานวลกลัวแล้วโอ้ยอย่าหักแขนสิคะ พลมองดูหน้านิกรกับด็อกเตอร์ดิเรกแล้วกล่าวว่า อย่างนี้กันทนไม่ได้ช่วยกันพังประตูโว้ยกันจะกระแทกหน้าไอ้หงวนเอง สามสหายช่วยกันพังประตูทันที กลอนข้างในซึ่งชำรุดอยู่แล้วหลุดออก ทุกคนกรูกันเข้ามาในห้อง แต่แล้วภาพที่เห็นก็กลายเป็นสิ่งตรงข้ามกับเสียงที่ดังตะโกนโวกโวกของเสียหงวน นวลละออนั่งคร่อมหน้าอกอาเซียซึ่งนอนหงายอยู่ข้างล่าง นวลละออหยิกข่วนและทุบตีอาเซียอย่างชุ่มมือ เสียงกิมหงวนร้องลั่น เธออวดดีนัก ฉันต้องสั่งสอนเธอ นวลละออทุบตีกิมหงวนพลางร้องพาง ว้ายช่วยด้วยค่ะ เฮียฆ่าดิฉันแล้ว คุณหญิงวาดย่องเข้ามายกมือเคกกบาลนวลละออดังโป๊ก นวลละออเงยหน้าขึ้น พอเห็นคณะพรรคสีสหายหล่อนก็อายม้วนต้วนรีบลุกขึ้นยืน ไม่มีใครสนใจกับเสียงวนและนวลละอออีก ทุกคนค่อยๆย่องกันออกไปจากห้องนอนของเสียงวนและยืนจับกลุ่มวิจารณ์กัน ไอเรานึกว่ายายนวลตายแล้ว เจ้าคุณประสิทธิ์พูดยิ้มยิ้มที่แท้ตรงกันข้าม เจ้าคุณปัจจนึกสั่นศีรษะช้าๆ ผัวเมียคู่นี้มันต้องตีกันตลอดชาติ ผมรับรองว่าถึงอย่างไรก็หย่าร้างกันไม่ได้ พูดจบท่านก็สะดุ้งเฮือกอุ๊บ คุณหญิงขมวดคิ้วย่น เป็นอะไรหรือคะเจ้าคุณ เจ้าคุณปัจจนึกบีบขาแน่นแล้วฝืนยิ้ม เฮ้ไม่มีอะไรหรอกครับ พูดจบท่านก็ร้องสุดเสียง ว้ายตายแล้วตู แล้วท่านก็วิ่งอ้าวไปจากที่นั่นอย่างไม่คิดชีวิต ทุกคนมองตามอย่างแปลกใจ ส่วนด็อกเตอร์ดิเลกหัวเราะงอหาย